เฮ้ยสายใจเออเฮ้ยยืนทำไมตุ๊กมันตุ๊กมันอ่ามันต้องอย่างนั้นคนเราลูกผู้ชายมันต้องลุ่มต้องลุ่มเฮ้ยใจออากเอาได้ไปเข้าได้เข้าได้เข้าเฮ้ยยืนทำไมเฮ้ยว่าลูกผู้ชายต้องลุ่มเออลุ่มเลิศไปไปไปอุ้ยเฮ้ยเวรสองคนอยู่ได้แล้วเออสองคนน่ะอยู่ได้แล้วลูกพี่ครับผมมันตั้งนานน่ะมันไม่ยอมเชื่อผมเลยครับไป ว้าเลี่ยบโอ้ยอยากน่อยากมวยเหรอเพื่ใคระไ่เดียวเองอยากโดนอีกเหรอนี่ของชิบะเอออย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยไปซ้ายไปซ้ายเออเมื่อเตะเข่าไปเอ่อไปเฮ้ยซอกซอกเฮ้ยลูกผู้ชายต้องลุมมึงยืนทำไมลุ้มดิเว้ยต่อยซ้ายต่อยซ้ายไปเฮ้ยพวกเองสองคนอยู่ได้แล้ว เออพวก einzige, เองสองคนน่หยุดได้แล้วกูห้ามทั้งนานไม่ยอมหยุดักทีเลยหลวงพี่ครับไป yeah> ่อเรียกห้ามทั้งนานอ่ะมันไม่ยอมหยุดเลยครับมันไม่ยอมเชื่อเลยครับผมห้ามมันแล้วห้ามอีกน้หลวงพี่ผมไปก่อนเออเฮ้ยยูยูทำไมโรกผู้ชายต้องรมเไ้ยอุ้ยเฮ้ยพวกเองสองคนหยุดได้แล้วเออมึงสองคนนั่นหยุดได้แล้วแหมกูห้ามทั้งนานไม่ยอมหยุดหลวงพี่ครับหลวงพ่อเรียกนี่ ผมห้ามมันตั้งนานมันไม่ยอมเชื่อเลยครับผมไปก่อนนะครับเอออย่างนั้นอย่างนั้นลูกผู้ชา,ายต้องลุมเลยต้องลุมลุมเลยเอเออุ้ยเฮ้ยตัวเองสองคนอยู่ได้แล้วเออเองสองคนนั้อยู่ได้แล้วกูห้ามตั้งนานไม่เชื่อฟังเลยหลวงพี่ครับผมห้ามมันตั้งนานอ่ะมันไม่ยอมเชื่อผมเลยครับมันต่อยกันต่อยกันผมไปดีกว่าหลวงพงี่ไปหลวงพ่อเรียกเฮ้ยไอ้เก่งแกใช่ไหมเที่ยวกับข้าวันไม่กินหรอฮะบอกมากับข้าวไร ตอยู่ในตข้าวไงกมันความวัดผมมัดบ้าอะไรกันแบ่งกันู่เหนไปเฮ้เฮ้ยเทะเลาะกันอยู่ได้เป็นฆ่านะเว้ยต่อยแล้วต่อยกันเลยเออต่อยเฮ้ยเฮ้ยมึงเยือนอยู่ทำไมลุกมันด้ลุกเออลุกะลุกชายองลุกวันเอาอย่างนั้นอ่ะเอาเลยเออต่อยไปเออเฮ้ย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 เลมเรียกวอย ไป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 ไ สิกาเอ้ยอย่าคิดมากเลยไอดวงมันก็เสียสติไปแล้วมันไปอะนะเดี๋ยวมันก็กลับไปเองนาะติกานะอย่าคิดมากเลยที่ไอดวงมันเป็นอย่างนั้นนะ่ะเพราะมันขาดสติขาดศีลขาดธรรมะในใจยังพวกเราเนี่ยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีธรรมะมีศีลห้าเข้าใจไหม เข้าใจครับสาธุโทษครับโทษครับรขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับอานมาสก,การหลวงพ่ออฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้อเอฮย้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้นี่ จำไว้นะจำไว้นะที่หน้าที่หลังอ่ะคนบ้านเดียวกันอยา่าทะเลาะกันอยู่ในวัดเนี่ยออในวัดมีศีลมีธรรมอยา่าทะเลาะกันที่หลังถ,ถ้ามึงทะเลาะกันออกจากวัดไปเลยออกไปเลยออกไปเลย,ออเลยพวกมันอ่ะหลวงพ่ออืม<ค>อ<บ>ุ้ยเถไปเถไปครับอืมเรื่องไม่น่าจะทะเลาะกัน เองสองคนเนี่ยกินข้าววัดมากี่ปีแล้วฮะเรื่องแค่นี้เองก็ทะเลาะถึงกระต่อยตีกันมันสมควรไหมและชาวบ้านเนี่ยเขามาใส่บาตรมาทําบุญและเองน่อยู่กับวัดและเองเป็นซะอย่างเงี้ยและเองจะให้หลวงพ่อทํำยังไงฮะหลวงพ่อเชื่อไหมผมห้ามมันเท่าไรมันก็ไม่ฟังผมใครห้ามผมเนี่ยอ้าวเมื่อกี้ทาไมเ네นนบอกว่า มหาเป็นคนยุโอ้ยเรีนมองผิดหรือเปล่าบาปกรรมนะมหานะมหาบวชแล้วเรียนแล้วเถอะไปไกลๆเถอะไปห่างๆกูว่าชุดอะไรเอาอีกแล้วชุดอะไรใช่ต้องมีศีลห้านิยมนะประจัยไหมประจแล้วครับสาธุทับพ่อครับมาสการหลวงพ่อนี่ไอ้พวกสองคนเนี่ยมันต่อยกัน ห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังหลวงพ่อือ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 อ,อครับเคยตัวเองสองคนเนี่ยนะทีหน้าทีหลังอะ่ะอย่าต่อยกันรู้ไหมหในวัดเนี่ยในวาเนี่ยคนเราต่อยกันมันจะบาปกรรมรู้ไหมโว้ยพ่อ <alike> เองเป็นลูกศิษย์วัดใช่ลูกศิษย์วัดแล้วมาทำกันเองอย่างเงี้ยมันดีไหมหลวงพ่อ <c oughs> ออกไปออกไปมันนะหลวงพ่ออืออุ้ยผมาบอไปไ,ปไปกลๆนู่นเธอไปนั่งนูน่นท่านมาหานี่พูดจาเออเองอทะเลาะกันทําไมฮะเองเป็นลูกศิษย์พระเองอยู่กับวัด เทะเลาะกันเราเรื่อมแค่แย่งของกินกันแค่เนี้ถึงกับลงไม้ลงมือและชาวบ้านเนี่ยที่เขามาทําบุญใส่บาตรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอืมเข้าใจไหมข่าวหน้าข้าวหลังเนะี่อย่าให้เกิดเรื่องอย่างนี้ออกอืเราเนี่ยต้องรู้จักศีลห้าขเข้าใจไหมโยมเข้าใจแล้วครับสาธุครับทัครับขอโทษนะครับขอโทษครับ<า>ขอโทษครับขอโทษครับน<อ>้ำสาการหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อไอสองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัดผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังเออดูสิในวัดในวามันยังต่อยกันได้อือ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 อืมอุ้ยโทษหลวงพ่อเลยตัวอืออือบอกก็ไม่บอกเองสองคนเนี่ยนะทีหน้าทีหลังอ่ะอย่าต่อยกันนะวุ้ยในวัดในวามันบาป หลวงพ่อว่าพวกเองเนี่ยถ้าต่อยกันอีกทีไปข้างนอกวัดเลยนะไปเลยไปเลยไปไปพวกมันน่ะหลวงพ่ออุ้ยเข้มาเถอิบออกไปเลยโอุยมาหาเนี่ยแต่งตัวอะไรไปรุ่นเองสองคนเนี่ยนะมาทะเลาะบอกแว้งกันเอง เองเนี่ยอยู่วัดมากี่ปีแล้วฮะมาสการหลวงพ่อนี่หลวงพ่อไอ้สองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัดผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังอืออืออืมอืมอุ้ยโทษหลวงพ่อเคยตัวมาสกการหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อไอ้สองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัดผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังอะหลวงพ่ออืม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 หพ่อขับหลวงพ่อในตัวเองสองคนเนี่ยนะทีหน้าทีหลังนะอย่าต่อยกันในวัดเอ้เว้ยมันบาปในวัดในวัดเองยังต่อยกันอีกหรอวะไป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 มันนอะหลวงพ่ออืมอุ้ยเดอไปไกลๆ เองสองคนเนี่ยอยู่วัดมากี่ปีแล้วฮะเองกินอยู่กับวัดนอนอยู่กับวัดแล้วกลับไปแค่เรื่องแค่นี้เองอ้าวเฮ้ยหมาเองมาแล้วเลอจบข้าพักคนให้เองละดีงั้นเดี๋ยวเองกลับไปรอที่หมู่บ้านเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่หมู่บ้านเอ,เองสองคน เดี๋ยวจัดการให้เรียบอย่าให้เหลือไปจัดการได้เลยครับเออ ไอ้ดวงอะนะที่มันเสียสติไปอะเพราะความโลภขาดศีลขาดธรรมะคนเราเนี่ยนะถ้ารู้จักนะประพฤติตนในศีลในธรรมนะปัญหามันก็จะไม่เกิดไอ้ดวงอะมันไปเนี่ยเราได้ข่าวว่าโลภในสมบัติจะไปหาสมบัติหาอะไรเสียสติไปซะแล้วเดี๋ยวมันก็คงกลับมาเองดูนู่นก็อีกคนนึง อืมนั่งก็เสียสติไปซะละตั้งแต่กลับมาจากในป่าได้ข่าวว่าขึ้นเขาล็เข้าป่าไปหาอะไรเมืองรับแลหาสมบัติหาอะไรดูเฮ้ยขาดศินขาดทาเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยศินห้าเนี่ยปฏิบัติจะให้ได้เข้าใจไหมโยมได้แล้วครับสาธุ ดูมันดูมันหาอะไรของมันหมดที่พึ่งก็เข้ามาในวัดหลวงพ่อเจ้าคะฉันอยากจะให้หลวงพ่อช่วยนั่งทางในดูถึงไอดวงลูกไทยฉันค่ะมันหายไปตั้งหลายวันแล้ว้ค่ะเอ้ยสีกาเอ้ยทางนงทางในอะไรกันเวทมนตาถานั่งทางในพลังจิตอะไรนะโอ้ยธรรมะสิโยมที่ไอ้ดวงมันหายไปเนี่ย เพราะมันโลภมันขาดศีลขาดสติมันไม่มีธรรมะในใจโยมมันหายไปอ่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาเชื่ออาตมาเถอะคนเราเนี่ยนะอย่าโลภมากเข้าใจไหมมีแค่ไหนก็แค่นั้นยึดมั่นในศีลในธรรมดูตัวอย่างหนุ่นเห็นไหมนั่นกัอีกคนหนึ่ง ได้ข่าวว่าลงมาจากเขาเข้าไปในป่าไปหาสมบัติไปเมืองลับแลอะไรเนี่ยแล้วกลับมาเป็นยังไงดูสภาพก็ต้องมาพึ่งวัดพี่จ้าพี่นั่งทางในให้ฉันหนึ่งค่ะเดี๋ยวลูกชายฉันขายไปตั้งหลายวันแล้วค่ะโอ้ยสิ่จ้าทางนง n ทางไหนอะพี่จ้านิวราอาคมเวทบนคาถานั่งทางใน ศิลธรรมะอาตมาว่าสําคัญกว่าเยอะนโยมนะในดวงที่มันหายไปเนี่ยเพราะความโลภมันขาดศิลธรรมะในใจดูอย่างนั่นอีกคนหนึ่งเห็นไหมเป็นตัวอย่างออได้ข่าวว่าพิ่งลงมาจากเขาเข้าไปในป่าไปหาสมบัติไปเมืองรับแลอะไรของเขาต่อใหม่รู้แล้วดูลงมาสภาพเป็นยังไง ก็ต้องมาอาศัยวัดมาพึ่งบารมีพระพุทธองค์โยมทุกคนนะมีศีลห้าไว้ในใจและปฏิบัติให้ได้เข้าใจไหมโยมเข้าใจ Don't make- ในทองกูมีมากมายไก้กองกูจ่ายให้มึงได้เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนมึงรวยรวยเหมือนกูนี่เห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยกูไม่เอากูไม่ยอม